แอนแอน
อันแอน เอ้ยบ่แอนแอนดอก
เอาใจว่างไหนบัด
ใส่เลยเด้
ไม่แม่บอกไม่เอา บ่เอา
ใส่ดีเดียว
แอนแอน
<laughs> เหมือนหนังหัวหินเลย
นั่นมันก็
เนี่ย สีเบิง
ไม่เอา
สีนิดเดียว
ไม่กิน no
สีนิดเดียว
บอกว่าบ่กินบ่กิน
มีนิดเดียว
ไว้มึงอย่าดึงเสื้อ
สิกินบ่หัวกิน
บ่กิน
เดี๋ยวสีดึงเสีย
เดี๋ยว บอกว่าบ่กินเบิ่งเบิ่งเออกินแล้วกินแล้วอย่าดึงปล่อย
เป็นไหน
แอนแอน
เห็นไป
กินมึง แซ่บอยู่ติ
เปรี้ยว
เป็นหยังคือเปรี้ยว แอนแอนมา
เอ็นเอ็น
เป็นหยังคือต้องบอกแอนแอน
เอ็นน้อย
อ๋อ หมายถึงว่ามันแสบอยู่
แม่ดูดิ
มันหน่อยนี่แสดงว่ามันแสบอยู่แมันบ่ ไม่มันหน่อยนี่แสดงว่ามันแสบอยู่แมันเนาะ
ต่อไปโตใหญ่แล้วดิ
ตัวใหญ่นี่แสดงว่ามันบ่โอเคมันเนาะ
โอเค
มันโอเคหรือบ่โอเคเดี๋ยวอุ้ยแม่เจ็บอุ้ยไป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 
คนผู้หายถ่ายวิดีโอ
ใครคอเบิ่งเนี่ย เดี๋ยวทายเขาบอกบ่ได้ถือเขาเลยมันเนาะ ดีแล้วเขาบ่อยากให้มันถือเขา
ตอนนี้ก็ถ่ายอยู่ เอาสวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพ เอาหนูรีวิวสิกินน้ำอารมณ์แล้วเป็นยังไง